สวัสดีเจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะเจ้า วันนี้ช่องแม่แอ้ว Family นะคะทุกคน วันนี้จะพามาทานน้ำเงี้ยวเมืองเหนือเจ้า นี่ ถ้วยใหญ่ๆ ฉ่ำๆ ถ้วยนี้ 30 บาทจ้า อยู่ที่กาดอภัยนะเจ้า ถั่วงอก หอมเจียว
ได้อย่างเยอะเจ้า ก้นปอบ่เสี้ยงเจ้านี่ เต็มถ้วยตะเยียะแล้วเจ้าทุกคน ไป เรามากิ๋นกับแม่แอ้วกั๋นเจ้า ขนมเส้นเมืองเหนือเขาจะเส้นน้อยๆ นะเจ้า กิ๋นลำขนาด จะกิ๋นกับต๋ำส้มก็ลำเจ้า แก๋งเขียวหวาน แก๋งเผ็ดได้หมดเจ้า ดอกงิ้วก็คือดอกเงี้ยวเจ้า อันเดียวกั๋นเนาะ เวลาตากแห้งแล้วเปิ้นเอามาใส่เป๋นกับข้าว เป๋นอาหาร ปรุงแต่งเป๋นอาหาร เช่น จะเป๋นแก๋งแคหรือว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยเจ้า มันก็จะอร่อยดีนะเจ้า จะเป๋นต้นตี้ค่อนข้างมีความสูงนะเจ้า แล้วก็มีหนามนะเจ้า เก็บมาตากแดด แล้วก็มาทำเป๋นปรุงอาหารได้นะเจ้า วันนี้เสนอเมนูตี้แม่แอ้วกิ๋นวันนี้นะเจ้า จะเป๋นน้ำเงี้ยวเมืองเหนือนะเจ้า ทุกคนอยากลองอยากกิ๋นลองทำดูนะเจ้า หรือว่าไปกิ๋นต๋ามร้านก็มีนะเจ้า น้ำเงี้ยวเมืองเหนือเจ้า ลำขนาดเจ้าทุกคน ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดไลก์ กดหัวใจ๋ หื้อกำลังใจ๋แม่แอ้วตวยนะเจ้า วันนี้แม่แอ้ว Family นะเจ้า ก็มาแวะทักทายเปื้อนๆ ทุกคนนะเจ้า บ๊ายบาย ขอตั๋วกิ๋นน้ำเงี้ยวก่อนนะเจ้า
น้ำเงี้ยวถ้วยนี่หลายๆ แต๊หลายว่าเจ้า จะหมดก่อนนี่เพื่อนๆ ไปแล้วเด้อ